ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ วันนี้เอดมินนะคะก็ มาอยู่ที่วัดสวนสัทธารามนะคะ ท่านผู้ชมคะมาตามรอยธุดงค์อาสมกสิณไฟหลวงปู่สวงนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมีการแห่นะคะ องค์หลวงปู่สวงนะคะ ที่แกะสลักด้วยหินนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ มาอัญเชิญนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ ที่วัดสวนสัทธาราม ตรงฐานฝั่งนู้นนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้นะคะก็คืออาสมกสิณไฟหลวงปู่สวงนะคะ ตำนานห้าร้อยพรรษาหรือว่าสี่ร้อยนะคะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ สามหกห้าสามนะคะ ท่านผู้ชมในป้ายนะคะ ในป้ายอ่ะ อ่ะตอนนี้ขบวนแห่ก็กำลังมาถึง อ่าบริเวณวัดแล้วนะคะแอดมินก็ มารอรับตรงนี้ดีกว่านะคะท่านผู้ชมเนาะไม่ไหวค่ะร้อนนะคะ ค่ะแอดมินก็จะรอรับตรงนี้เลยนะคะหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุด นะคะคือสูงที่สุดนะคะ อ่าตั้งขึ้นไม่ได้ต้องให้นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะแกะสลักด้วยหินนะคะ อ่ะนะคะรอรับชมบรรยากาศนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ อ่าไม่พลาดนะคะเดี๋ยวแอดมินนะคะก็จะหา อ่าตัวเด็ดๆนะคะ ด้วยทะเบียนรถนะคะเนาะเพราะว่า หลวงปู่สวงนะคะ ขึ้นรถคันไหนมักจะออกคันนั้นนะคะเดี๋ยว แอดมินจะไปส่งดูตัวเลขทะเบียนรถให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะเป็นโชคเป็นลาภนะคะ ไม่ออกงวดนี้ก็อาจจะออกงวดหลังก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าขอยังไงก็ขอหลวงปู่สวงนะคะให้โชคให้ลาภลูกในงวดนี้ก็แล้วกันจากทะเบียนรถนะคะอ่ะรอติดตามนะคะ ค่ะขบวนแห่นะคะก็เดินทางนะคะมาใกล้แล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ แห่องค์หลวงปู่สวงนะคะ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เดี๋ยวเราไปลัดข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดูบรรยากาศนะคะสดๆไปพร้อมกันเลยเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครได้เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดสาธุสาธุแล้วก็ ขอพรจากองค์หลวงปู่สวงได้นะคะ
ทำไม่เป็นหรอก
ค่ะ
ตอนนั้นฝากหนูใช่ไหม
งวดนี้บอกว่าอย่าซื้อเลขให้ติดศูนย์เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ฝากหนูฝากเลยแต่มันอยู่ถังขยะ ฝากเลย ฝากเลย
ศูนย์ทุกอาจารย์ทุกสำนักศูนย์มาแรง
นี้มี
พี่ก็บอกว่าศูนย์มาแรงใช่ไหมคะ
มาแรงค่ะ
โอ้
ซื้อศูนย์ศูนย์ไว้
ศูนย์ศูนย์ไว้จะมาเบิ้ลอีกไหมพี่
มีมา
ว่า โอ้ซื้อติดศูนย์ยังไงก็ให้ซื้อติดศูนย์เนาะ
มันดังค่ะอั้นแล้วค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์แปดอั้นแล้วค่ะ
บ่ โอ้ดังมาจากไสเนาะค่ะ
ค่ะ
ดังมาจากไหนนอค่ะ
อาจารย์นอตตี้กาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋ออนอตตี้แอดมินก็ไปตามมาแล้วนะคะที่กาฬสินธุ์
ค่ะค่ะ
เนี่ยเพิ่งมาจาก
ถ้าถูกรอบนี้ก็งวดที่เก้าค่ะ
บ้าโอ้แสดงว่า
ค่ะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ค่ะ
เอฟ ซีของอาจารย์นอตตี้
ลูกศิษย์อาจารย์น็อตค่ะ
โอ้อย่าลืมติดตามหนูด้วยเด้อ
ค่ะ
มณี channel นะคะทาง
ค่ะค่ะ
ทางเพจมณี channel แล้วก็ทาง YouTube มณี channel นะคะ
จ้า
ไปตามสดๆร้อนๆเลยอาจารย์นอตตี้เพิ่งกลับมาค่ะพี่
ค่ะ โอเค
ค่ะ
เอเห็นครึ่งก็พอวันนี้ไม่ต้องเห็นเต็ม
จ้าอ่ะ
นี่แหละลูกศิษย์อาจารย์น็อตค่ะ
โอ้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อลูกศิษย์อาจารย์นอตตี้นะคะ
ยิ่งมียิ่งทำค่ะ
ค่ะโชคดีรวยๆ
ยิ่งมียิ่งทำ
ยังไงขอให้ซื้อติดศูนย์ไว้นะคะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้เนาะ
บอกว่ามาขายดิ
เดี๋ยวดูทะเบียนรถนะคะว่า
ดินเสร็จเครื่องแบบไม่มองด้วย
มีศูนย์หรือเปล่านะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะ
ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะคะอ่ะรอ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 
คนละทางเลยไม่ต้องมาใกล้
ขบวนแห่ยิ่งใหญ่นะคะไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมนะคะที่แห่นะคะองค์หลวงปู่สวงนะคะที่แกะสลักด้วยหิน มาจากอำเภอสีคิ้วเลยนะคะ หลวงปู่สวงนะคะองค์ใหญ่ที่สุดนะคะแกะสลักด้วยหิน นะคะ นะคะแอดมินคิดแล้วว่าต้องให้หลวงปู่นอนนะคะเพราะว่าสูงนะคะ
ประดิษฐานหน้าวัดสวนสัทธาราม ภาพเหล่านี้เราจะได้เล่าขาน ไปถึงลูกถึงหลานสืบต่อไป ว่าครั้งหนึ่ง พ่อ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นขบวนนางรำนะคะ นางรำรำสวยมากๆเลยนะคะอ่อนช้อยนะคะท่านผู้ชม
ของท่านนั้น ที่เราท่านเคารพและบูชาศรัทธาตลอดมา
รถคันนี้นะคะขนไก่ของหลวงปู่สวง
ก็ขอเชิญแล้วก็ไปอยู่ที่เต็นท์ได้เลย
มาแล้วนะคะท่านผู้ชม
ไปอยู่ที่ร่มได้เลย
นี่นะคะองค์หลวงปู่สวงนะคะนั่งรถคันนี้
เรารอเวลา
นะคะ
ที่ จะยกองค์หลวงปู่ขึ้นประดิษฐาน เอ่อเป็นระดับสืบต่อไปนะครับ
โอ้นะคะสวยงาม นะคะใหญ่มากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ทะเบียนรถตอนนี้ยังมองไม่เห็นโอ้ผ้าปิดไว้หมดเลย นะคะ มีผ้าปิดไว้หมดเลยโอ้ยสวัสดีพี่หนูจำได้อยู่ทะเบียนรถอะไรคะ
สองเจ็ดแปดสองเจ็ดแปดแปดสองแปดสองแปดครับ
สอง
ทะเบียนหัวกับทะเบียนหางคนละตัว
อ่าให้พี่พูดใหม่ทะเบียนรถอะไรคะ
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
แปดสองแปด
แปดสองแปด
ครับน้ำหนัก
แปดสองเจ็ดแปดสองแปด
น้ำหนัก สามหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ
ค่ะเพราะว่าหนูเคยไปสัมภาษณ์พี่มาแล้วเนาะ
ผมว่าจะช่างแล้วครับ
อ่า พี่ช่างที่ได้แกะสลักองค์หลวงปู่สวง ทะเบียนรถใหม่พี่อ่ะทะเบียนรถใหม่
ทะเบียนแปดสองเจ็ดแปดสองแปด
แปดสอง
เจ็ด
เจ็ด
ครับแปดสองแปด
แปดสองแปดโอ้มันมีกี่ตัวเนาะนี่
มันมีทะเบียนหางกับทะเบียนหัวไม่เหมือนกัน
ทะเบียนทะเบียนหางกับทะเบียนหัวเพราะว่าตอนนี้แอดมินมองไม่เห็นเพราะว่าผ้าปิด อ่าได้ฟังจากคุณพี่เนาะ ที่เป็นช่างแกะสลักองค์หลวงปู่สวงนะคะวันนี้นะคะได้แห่มาที่วัดสวนสัทธาราม ค่ะ
ครับเอามาประดิษฐานที่วัดสวนแล้วครับ
ค่ะอ่าตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวแอดมิน อ่าไปส่องดูให้อีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะการนี้คือฟังจากปากของคุณพี่ช่างนะคะที่แกะสลักองค์หลวงปู่สวงนะคะมาถึงแล้วนะคะ ขอบคุณด้วยจ้าพี่ช่างขอบคุณค่ะ รถก็ยาวนะคะก็จะเป็นการถอยเข้าแอด ท่านผู้ชมนะคะเห็นรูปเห็นคลิปนี้เห็นภาพหลวงปู่สวงองค์นอนนะคะเนี่ยนอนนะคะมาเนี่ยคือยืนไม่ได้นะคะให้ท่านผู้ชมนะคะขอโชคแล้วก็ขอลาภขอพร ได้เลยนะคะ แกะสลักด้วยหินนะคะ ตอนนี้ทะเบียนรถยังมองไม่เห็นเด้อแต่ว่าพี่ช่างนะคะได้บอกไปแล้ว ส่วนหนึ่งนะคะ มือชี้ฟ้าเลยนะคะท่านผู้ชม มีว่าวนะคะ <laughs> ทะเบียนรถ <laughs> ทะเบียนรถมองเห็นมาเนาะวันนี้เนาะ ตัวไหนบ้างคะตัวไหนพี่ ตัวไหนบ้าง ทะเบียนรถนะแอดมิน มันมีแปดนะคะข้างหลังเป็นเจ็ดเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลวงปู่
มีตัวไหนบ้างเนาะ
มีแต่
อย่าอย่าเพิ่งอุ้ยเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งปิดนะคะแป๊บนึงนะคะ
รับบ้างไม่รับบ้างก็
อ่านะคะ เปิดให้หนูนิดนึงค่ะยังยังไม่ได้ อีกค่ะอีกมันยังมองไม่เห็นไม่หมด จ้ะนี่
จะนำมาเป็นปัจจุบัน
แปดแปดศูนย์แปดสอง
เออหา
ตำนานวันนี้
เจ็ดนะคะท่านผู้ชม
หาเจ้าหน้าที่
คือเป็นตำนานแห่งปัจจุบันโยม
เดี๋ยว เดี๋ยวหาเจ้าหน้าที่ช่วยยกดอกไม้ลงก่อนนะ
ได้ร่วม
แปดแปดศูนย์แปดสองเจ็ด
ยกดอกไม้ข้างหลวงปู่ ลงก่อนเดี๋ยวจะ
ได้ร่วม
นะคะ
เหยียบ
เป็นเจ้าภาพนะ
อ่าช่วยกันหน่อยเร็ว
สร้างตำนานสร้างหลวงปู่องค์ใหญ่
เด้อนะคะ
อันยิ่งใหญ่
ขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ได้วัด
เออ
แห่งวัดวัดสนสัทธาราม
ยกยกยกออกมาก่อนเดี๋ยวจะพากันเหยียบ
ถ้าโยมได้ร่วมถือว่าความยิ่งใหญ่โชคลาภ
นะเดี๋ยว
ตอนนี้รถจอดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ
นะ แต่ถ้าคนไม่มีบุญโยม
โอ้สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ทำยังไงก็ไม่มีโอกาสเหมือนโยม
อ่ะใครเห็นคลิปนี้นะคะกดสาธุสาธุเลยนะคะ
นะทั้งโยมเจ้าภาพโยมที่มาร่วม
อ่ะภาพนี้อ่ารูปเหมือนหลวงปู่สวงนี้นะคะก็เป็น
อนุโมทนาโยมที่ร่วม แห่
อ่าแกะสลักด้วยหินนะคะท่านใดเห็นภาพนี้ขอให้มีโชค
องค์หลวงปู่วันนี้ถือว่าสุดยอดของโยมแล้ว นะ
ขอให้รวยๆนะคะขอให้โชคดีนะคะ
สุดยอดของโยมรู้การรู้เวลา รู้ปัจจุบัน รู้บุญที่ทำไม่ยากโยม
ทะเบียนรถแอดมินก็ส่งให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ
นะ บุญเนี้ยทำไม่ยากนะ
อ่าใครมีโชคใครมีดวงใครมีโชคลาภวาสนา
ก็เลยกลายเป็นตำนานแห่งปัจจุบันนะโยมนะ
ก็จะอ่า อ่าโชคดีนะคะแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
ตำนานเกิดขึ้นณวัดสนสัทธาราม
แอดมินคิดว่านะคะตามร่างกายขององค์หลวงปู่นะคะอาจจะ
นะ เป็นตำนานตำนานอันยิ่งใหญ่
มีตัวเลขก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ตำนานแห่งพลังบุญพลังศรัทธา
ค่ะ
นะไม่เฉพาะโยมที่เป็นเจ้าภาพนะ นะโยมโยมนายกโยมนายกเชิญมานั่งทางนี้เลยโยม โยมนายกนะ เชิญมานี่เลยนะ ดูน้ำดูนั่นดูนี้นะ
ค่ะคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอจบคลิปก่อนไว้
อาตมาไม่สามารถดูแลคนเดียวได้
นะคะเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะคะจะ
นะ ก็อาศัยญาติโยมบ้านเราโยมบ้านเราคนบ้านเรา
อ่าอัญเชิญนะคะหลวงปู่นะคะขึ้น บนอ่า
คนกันเอง
อะไรบนแท่นนะคะประมาณนี้บนฐานเนาะค่ะเนาะ
นะ คนบ้านเราคนบ้านเราดังนะช่วงนี้ดังมากโยมนะ
แอดมินจะให้ท่านผู้ชมดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ
คนบ้านเรา นะ
ยกด้วยเครนเลยนะคะ
สสลำเลิศนะ ไม่ได้มาแต่ส่งใจมา
เอาเอาขึ้นบนหมดเลยครับ
นี่โยม
ค่ะ
ต้น
นายก
ขอให้โชค
ตอกต้นกล้วย
โยมนายกกมลศักดิ์เรา
ดีเด้อนะคะท่านผู้ชมรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะคะ
โยมนั่งเลย
ว่าวผูกให้แน่นนะเวลาเครนยกแล้วจะไม่หลุด
แอดมินลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มั่นใจนะ